สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 เมษายน 2565 นะครับ มาดู เกี่ยวกับคริปโตที่เช้าวันนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่ที่เราดูประจำในพอร์ตที่ลุงคิดว่าน่าจะสนใจก็คือแต่ละตัวนั้นบวกขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะ BCH นั้นบวกขึ้นมาถึง 400 กว่านะครับ แล้วก็KUB Coin ก็บวกขึ้นไป 6 บาท ก็อย่าลืมนะครับที่ลุงเคยบอกไว้ในคลิปต่างๆว่า KUB Coin นั้นจะลงไปที่ 200 บาท ก็รอประมาณวันนั้นนะครับ จะมาถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ IOST นั้นลุงก็บอกไว้ว่ามันจะลงไปที่ 0.8 ซึ่งอันนี้เราก็มาดูกันไว้แล้วจะดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็ SIX นั้นลุงก็คิดว่ามันจะลงไปที่ประมาณ 3 บาท ก่อนที่มันจะดีดขึ้นมาเราก็สวิงตัวขึ้นไป BTC นั้นก็ก่อนที่ จะ ลงไปที่ประมาณ1ล้าน3ถ้วนๆนะครับ แล้วก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปที่ล้าน7นะครับสำหรับ BTC นะครับ แล้วก็ DOGE นั้นก็น่าจะ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ส่วน ZIL นั้นก็คล้ายๆกันนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.23 จุดกว่าๆนะครับ 3 บาทกว่าๆเราก็ลงมาไล่ดูนะครับที่ BCH นะครับเอ๊ะทำไม ก็จะถามว่าทำไมลุงไม่มีตัวอื่นบ้างเอาอีกตัวก็ได้อีก 2 ตัวก็ได้นะครับ เป็น ADA นะครับ เราก็ เข้าไปที่กราฟกันก่อนนะครับ เราก็ ไป ดูตระกูลของ ADA กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ADA นะครับ THB เพราะว่าเราเล่น Bitkub นะครับ เราก็ต้องตามทุกตัวด้วยคำว่า THB นะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็น time frame day นะครับ เป็น time frame day นะครับ ก็ ลักษณะก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ จังหวะนี้ก็คือดูที่ตัวนี้นะครับ ที่ MACD เนี่ยก็ ค่อยๆลงมาต่ำกว่า Signal นะครับ เมื่อต่ำกว่า Signal ราคาก็ค่อยๆลงมาตามนะครับ แม้ว่าจะมีการดีดตัวบ้างนะครับสำหรับตัว ADC ADA นะครับ ตัว ADA นี่ก็ ถ้าดู time frame week ก็ยังคง ก็คือเราดูเราไม่ดูบ่อยนะครับ เราก็ ดูรายวันไปจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะมีโอกาส ดีดขึ้นนิดหน่อยก่อนที่ก็จะลงมาที่ต่ำสุดแถวๆบริเวณ 25 บาทนะครับเรา ดูการยืนยันด้วยการดู time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่า เขายังสามารถที่จะลงมาได้อีกนะครับ ก็คือมาที่ประมาณ 20 บาทนี่แหละครับ ตอนนี้ก็คือว่าเขาอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆไหลลงมานะครับที่ 20 บาทนะครับสำหรับตัว ADA นะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตัว JFIN นะครับ JFIN อีกตัวใส่ THB เข้าไป แล้วก็กดรันขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ จะประมาณเกาะกลุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบ เนื่องจากว่ามันเป็น ของเก่านะครับ เราก็ต้องทำมันลบทั้งหมดก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็คือแต่ละตัวนี้ก็คือ sideway มาด้านข้าง แต่ตัวนี้คือประเด็นก็คือว่าเขา มีจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็คือ linear regression นั้น sideway up นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือราคาก็จะมาตกแถวๆประมาณ 40 บาทนะครับ แล้วก็จะ ดีดกลับขึ้นไปที่ 125 บาทนะครับสำหรับ JFIN นะครับ ถือว่าราคาก็ลงมาต่ำทีเดียวครับ ก็ เป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าประเด็นคือกรอบ sideway up นะครับ คือกรอบใหญ่เขาจะ sideway up เราต้องไปดูที่ time frame day นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ขยายก็ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือ เขายังคงอยู่ด้านบนของ linear regression แต่ประเด็นก็คือว่า เขาจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับเขา sideway down ลงมา เพราะฉะนั้นราคาก็คือ จะลงมาที่ประมาณ 24 บาท ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ 30 กว่าบาท เพราะฉะนั้น JFIN นี่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับ ที่เราต้องรอให้เขาย่อตัวลงมานะครับ คือเราต้องรอให้เขาย่อตัวลงมาที่ประมาณ 10 16 บาท ก็จะต่ำสุดประมาณ 12 บาทนะครับ ก็รอจังหวะให้เขา sideway ลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็อย่าเพิ่งรีบนะครับ ถือว่าเป็นขาลงของคริปโตนะครับ ทุกอย่างเขาจะลงตามจังหวะของคริปโตนะครับ ดังนั้นเราก็รอได้นะครับ เราต้องรอนะครับ รอดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขาอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นราคาเขาจะ sideway ลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้น นักลงทุนต้องใจเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาดูสัก1เดือนเราดูสักอยู่ประมาณสัก 18 19 วันก็คือ ดูวันเว้นวันไปเรื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ก็จะดีดกลับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขายังอยู่ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ เพราะนั้น JFIN เราก็รอรับได้ที่ 20 กว่าบาทได้นะครับ ก็เขาก็จะมีดีดขึ้นดีดลงอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอเราดูเสร็จแล้ว นอกจากตรงนี้เราก็ เพิ่ม 2 ตัวเข้ามาเราก็มาดูตัว BCH กันนะครับ โดยถ้าดู BCH ก็ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงแต่ภาพโดยรวมเขาเป็น sideway up นะครับ อันนี้เป็น time frame day นะครับ ในอีกประมาณสักหลายวันถัดไปนะครับ ราคาเขาเมื่อแตะต่ำสุดตรงนี้เสร็จ อยู่ที่10,000 บาทนะครับ แล้วก็เขาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปที่ หมื่น 13,000 14,000นะครับ ราคาเขาค่อยๆจะสวิงขึ้นไปนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่า สัญญาณสีแดงนี้มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าราคาจะดีดขึ้นไปครับ ครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นสีแดงยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ราคาก็สีเขียวขึ้นมาวันนี้นะครับ ในวันถัดไปนั้นก็มีโอกาสต่ำลงมานะครับ เนื่องจากว่าแท่งเทียนมีไส้เทียนอยู่ด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะกดลงมานะครับ แต่ก็จะ sideway อยู่อย่างนี้นะครับ จนกว่าจะไปที่ 14,000นะครับสำหรับ Bitcoin Cash นะครับ ก็มีโอกาสทำกำไรขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ต้องจับตาดูให้ดีนะครับ นี่เป็น time frame day นะครับ ถ้าเกิดเราจะดูว่า time frame week เป็นยังไงเราก็อันนี้คือ time frame week นะครับเขาจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ sideway ออกด้านข้างไปนะครับ แล้วเมื่ออยู่เหนือตัว Bollinger Band ก็จะมีโอกาสดีดพุ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวนี้ดูดีๆนะครับ จังหวะของเขาจะไปที่ 200,000 ไอ้ 20,000 20,000 27,000 30,000นะครับ ขึ้นไปถึง 30,000นะครับ ตอนนี้ราคาที่ประมาณ 11,000 11,000นะครับ ก็มีโอกาส sideway ขึ้นไปถึง 30,000นะครับสำหรับ time frame week นะครับ แต่เราดูใกล้ๆก่อนนะครับใน time frame day นะครับ จังหวะเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่ 14,000ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือท่านอยากได้กำไรก็ควรเข้า Bitcoin Cash นะครับ วันนี้วันที่ 19 ลุงดูไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อลุงยังไงก็ลองมาติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคลิปถัดไปราคาของ Bitcoin Cash เนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไป 14,000อย่างที่ลุงว่าไว้หรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามกันดูนะครับ ยังไงก็อยากให้กดติดตามช anel นี้แล้วก็รอดูต่อไปนะครับ ถัดมานะครับเป็น Bitcoin KUB Coin นะครับ Bitkub Coin นะครับ Bitkub Coin ตอนนี้ลงมาต่ำสุดเลยไหมก็คือวันก่อนหน้านั้นก็คือลงไปที่ 200 กว่านะครับ แล้วทีนี้ราคาก็ยังคงMACD ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อราคามีการดีดขึ้นมาถึง 222 บาทนี่ก็ยังมีโอกาสที่จะลงมาอีกนะครับ ก็ลงมาที่ 200 บาทก่อนที่เขาจะดีดกลับขึ้นไปที่ 250 กว่านะครับ จังหวะก็จะเป็นแนวนี้ อันนี้เป็น time frame day นะครับ ซึ่งในจังหวะนี้ถ้าเราดู time frame week ดูสั้นๆ ใกล้ๆของเขาแล้วยังมีโอกาสทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเขาบีบตัวเข้ามาแล้วตัวนี้มีการตกลงมาต่ำสุดของตัว Bollinger Band ก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ภาพโดยรวมใหญ่ๆ ก็คือเขาจะลงมาที่ประมาณ100 175 หรือ 180 บาท ก่อนที่เขาจะดีดตัวสวิงกลับขึ้นไปที่ 400 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็น time frame week แต่ว่าประเด็นก็คือเขายังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น signal นะครับอ๋อเส้น signal ยังคงอยู่เหนือกว่านะครับ ยังอยู่เหนือกว่า MACD อยู่เหนือกว่าเส้น signal นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาจะสวิงตัวขึ้นไปได้สูงนะครับ อันนี้ time frame week บอกเอาไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่าถ้าดูจากตรงนี้เขาก็ลงมาจุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นโอกาสที่เขาจะสวิงตัวขึ้นไปนะครับ คือถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาขึ้นไปจุดสูงสุดแล้ว เขาก็ลงมาจุดต่ำสุดแล้ว จังหวะถัดไปก็คือเขาจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดของเขาในจังหวะถัดไปก็คือที่เราจะได้กำไรก็คืออยู่ที่ประมาณ 250 นะครับ โดยตอนนี้เราเข้าอยู่ที่ 222 บาทนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าที่ 222 บาท ท่านก็จะได้กำไรอยู่ประมาณ ขึ้นไปที่ 250 นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำกำไรระยะสั้นๆของ Bitkub Coin นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่เขาจะไม่ขึ้นไปทันทีเนี่ยเขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ จนกระทั่งถึง 250 กว่านะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาทำกำไรนะครับ ถัดมานะครับ IOST นะครับ เราใจเย็นนิดหนึ่งค่อยๆไล่ไปทีละตัวนะครับ IOST เนี่ยจังหวะเขาขึ้นสูงสุดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะ sideway ลงมาต่ำสุดแถวๆ 0.80 นะครับ ใกล้ๆ 0.80 เมื่อไหร่ แล้วก็ ทำการเข้าซื้อนะครับ ราคาเขาก็จะสวิงตาม MACD สวิงกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะดีดกลับไปที่ 1.40 หรือ 1.50 นะครับสำหรับ IOST นะครับ ถ้า เราจ้องดีๆ ก็คือให้เขาค่อยๆไหลลงมาที่ 0.8 ก่อนนะครับ ก็จะดีดตรงที่ 0.885 หรือ 0.86 นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นจังหวะที่เขาดีดสวิงตัวขึ้นไปนะครับ พอเขาลงมาตรงนี้เขาก็จะสวิงตัวขึ้นไปที่ 1.4 1.5 นะครับ เราก็รอจังหวะนั้นก็ได้ ถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจว่าเขาจะขึ้นหรือจะลง เพราะว่าตอนนี้เขา sideway ออกมาด้านข้างนะครับ ตรงนี้เขาก็จะค่อยๆ sideway ลงมาด้านล่างนะครับ ลงมากรอบ linear regression แถวด้านล่างนะครับ เมื่อไหร่ที่ลงมาถึงจุดด้านล่างสุดเขาก็จะสวิงตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแค่รอรับนะครับ ก็รอจังหวะให้เขาดีดตัวมาด้านล่างก็ทุกอย่างเราต้องเล่นอย่างใจเย็นนะครับ เงินก็เย็นหมายความว่าเราต้องเอาเงินเย็นทิ้งเอาไว้ แล้วก็ค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นเราพอจังหวะอันไหนที่ชัวร์เราก็เข้านะครับ อย่างตัวนี้เราก็รอให้เขาลงมานะครับ รอให้เขาลงมา ถึงบริเวณ 0.8 กว่าๆนะครับ เราก็เข้าเอาไว้ แล้วมันก็จะดีดกลับขึ้นไป เราก็จะฟันกำไรกันเต็มๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อยังไงก็ลองพิจารณาลองพิสูจน์นะครับว่า จากคลิปนี้วันที่ 17เอ้ย19 นี้ 19 เมษายนนี้ ลุงดูไว้ว่ามันจะต้องลงมาที่ประมาณ 0.8 กว่าๆนะครับ แล้วถ้ามันลงมาจริงแล้วทุกคนก็เข้าซื้อนะครับพอเข้าซื้อเสร็จเขาจะสวิงตัวขึ้นไป 1.4 นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนพิจารณาเอาเองนะครับ อันนี้ลุงก็แนะนำไว้ประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ SIX นะครับ SIX เนี่ยจังหวะเขาขึ้นมาสูงสุดเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้คือจังหวะสูงสุดของเขานะครับ แท่งเทียนก็ยังคงจะเป็นแนวโน้มบอกว่าขึ้นได้ต่อนะครับ ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีราคาใกล้ๆแถวๆ5,000 5,600นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ออกไปด้านข้างถึง 5,600 5,700นะครับ ก็อยู่ราวๆนี้นะครับ แล้วเขาก็จะค่อย sideway down ลงมานะครับ ตัว SIX นี่ก็มีโอกาสที่จะลงมาที่ 3 บาท ก็รอให้เขาลงมาที่ 3 บาท แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับวันนี้เราเล่นเป็นรอบๆนะครับ เห็นไหมครับว่า เขาเด้งมาจากบนสุดลงมาที่ประมาณ 4 บาทตรงนี้แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไปสูงสุดที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ประมาณ 6 บาทกว่าๆแล้วเขาก็ค่อยๆไหลลงมาก่อนที่จะดีดตัวขึ้นไปที่ใกล้ๆ 6 บาทเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็จะลงมาที่ประมาณ 3 บาทกว่าๆนะครับ เพราะนั้น จังหวะนี้ก็คือเราก็รอเข้าที่ 3 บาทกว่าๆนะครับ เราเข้าที่เขาลงมาต่ำแล้วเขาจะสวิงตัวขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้คือ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น แล้วก็ ดูเหมือนจะออกมาด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะไปออกด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ไหลตาม MACD มาเรื่อยนะครับ ออกด้านข้างแล้วก็ค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เราก็รอรับที่ 3 บาทกว่าๆนะครับ คือเราไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะครับในการที่ จะเล่น บิต เล่นคริปโตนี่มันต้องใจเย็นนะครับเราก็วางแผนเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดที่เล่นรายวัน ท่านก็จะใช้ time frame สั้นๆ ใกล้ๆ ก็จะเป็น time frame 5 นาทีหรือ 15 นาทีอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะ ขาขึ้นหรือขาลง อันนี้ก็ ถ้าเป็น time frame ตัวนี้ 5 นาทีนะครับ จังหวะก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตัวนี้เขาลงมาต่ำสุดเขาก็จะสวิงขึ้นไปสูงสุดนะครับที่ 5,800นะครับเขาจะต้องมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับที่ใกล้ๆ 5,800 แล้วก็ ก่อนที่จะ down ลงมานะครับที่ 5,500 5 นาทีก็ เขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ภายใน 5 นาทีขึ้นไป ถึงจุดสูงสุดเราก็จะลงมาที่จุดต่ำสุดที่ 5,500 นะครับ ราคาก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดเล่นสั้นนะครับหมายความว่าเล่นด้วยความเร็วนะครับ เราก็จะได้ประมาณราคานี้นะครับถ้า 15 นาทีเป็นยังไง 15 นาทีก็ กำลังจะ sideway กลับขึ้นไปสูงสุดของ 15 นาทีก็ อยู่ที่ 6,500 นะครับ ก็ภาวนาให้เขา ดีดตัวขึ้นไปที่ 6,500 นะครับสำหรับ 15 นาทีนะครับแล้วก็ดูตัว MACD ด้วยนะครับว่าเขาเป็นแนวโน้มใดนะครับ ถ้าเขายังคงโค้งกลับขึ้นไปนี่ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นไปเช่นกันนะครับ ก็ท่านก็พิจารณาดูนะครับ แล้วก็จับจุดให้ถูกนะครับว่าจังหวะการโค้งขึ้นของ MACD ราคาก็ พุ่งขึ้นไปนะครับ เราก็ดูว่าจังหวะเขาจะพุ่งขึ้นไปถึงตรงไหน ถ้าดูตรงนี้เราก็จะเห็นว่าโอเคเขา MACD กำลังโค้งขึ้น เพราะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่าเขาลงมาถึงจุดต่ำสุดของ linear regression ด้านล่างแล้ว จังหวะถัดไปก็คือเขาจะวิ่งขึ้นไปชนด้านบนนะครับ เมื่อวิ่งขึ้นไปชนด้านบนก็ราคาสูงสุดของเขาอยู่ที่ประมาณ 6,000 6,300นะครับ ตัวนี้ก็มีโอกาสสวิงขึ้นไปถึง 6,300นะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ สำหรับตัว time frame 15 นาทีนะครับของ SIX นะครับ กลับมา time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ราคาก็จะไปที่ 6,500นะครับ ก็มีโอกาสดีดเกินเลยตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่ก็จะ swing down ลงมานะครับตัวนี้มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปเกินเลยตัว linear regression ครับ เพราะว่าจากจังหวะของตัว MACD นะครับชี้ขึ้นนะครับ เพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆไหลขึ้นไป อันนี้เราก็รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างที่ลุงว่าไว้หรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างที่ลุงว่าไว้ มันก็เข้าล็อกนะครับว่าเราจะ รอรับที่จังหวะกี่บาท รอให้มันดีดตัวขึ้นไปครับนั่นก็ใจเย็นดูไปก่อนนะครับ ดูตาม กราฟพวกนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ลุงว่าไว้หรือเปล่านะครับ ท่านก็คอยแค่ว่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง แล้วจังหวะถัดไปของมันคืออะไร ลุงบอกไว้ว่าอะไรนะครับ ท่านก็ พยายามคาดเดาเอาตามนั้นนะครับ ก็เข้าตามที่ ลุงที่ได้แนะนำเอาไว้ อันนี้ก็อยู่ที่ทุกคนนะครับ อันนี้อยู่ที่การวางแผนของตัวท่านเองนะครับ ตัวถัดมานะครับ BCT นะครับ Bitkub นะครับ Bitcoin Cut Bitcoin นะครับ Bitcoin จังหวะนี้จะลงมาต่ำที่สุดตรงนี้เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับพุ่งขึ้นไปที่ ล้านหกนะครับจำได้ไหมครับลุงบอกว่าเขาจะลงมาที่ประมาณล้านสามตัวนี้คิดว่าเขาลงมาใกล้ล้านสามแล้วครับ เนื่องจากว่ามีตัวนี้นะครับมี ไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เพราะนั้นไส้เทียนตัวยาวด้านล่างก็มาแตะใกล้ๆล้านสามนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีโอกาสดีดขึ้นตัวขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถัดจากนี้ไปนะครับ ราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นไปล้านสี่ล้านห้าล้านหกนะครับ เนื่องจากว่าดูจังหวะเดิมๆเขานะครับเขาลงมาต่ำสุดแถวนี้นะครับ แล้วเขาก็ดีดกลับขึ้นไปสูงสุดแถวนี้ แล้วเขาก็ค่อย sideway ลงมาต่ำสุดแถวนี้ จังหวะถัดไปก็คือเขาจะดีดกลับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ในหลาย ๆ วันถัดไปเนี่ยก็จะเป็นสีเขียว สีเขียว สีเขียวขึ้นไปนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก อันนี้ก็ประมาณสัก 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ประมาณ 1 เดือนนะครับ ภายใน 1 เดือนก็จะ sideway ขึ้นไปประมาณล้านเจ็ดครับก็ดูเอาไว้นะครับว่า BCT นี่ หรือ Bitcoin เนี่ยราคาก็จะกลับไปล้านเจ็ดภายใน 1 เดือนนี้นะครับ จังหวะนี้ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ดูตรง MACD ตัวนี้นะครับว่าเขา sideway ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับสำหรับ Bitcoin ครับ Bitkub นะครับ Bitcoin นะครับขออภัยนะ Bitcoin จังหวะนี้คือ Bitcoin นะครับ BCT นะครับ Bitcoin นะครับก็จะมีโอกาสตอนนี้ก็คือดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะนั้น ท่านเข้าตรงไหนท่านก็ได้กำไรนะครับ เข้าตอนนี้เลยก็ได้ เพราะว่าราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะเนื่องจากว่าจังหวะเขา sideway up นะครับ จังหวะใหญ่โดยรวมของ linear regression sideway up เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ก็คือเขาจะค่อยๆ ไปที่ล้านเจ็ดนะครับ ก็รอที่ล้านเจ็ดแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดท่านที่เป็นนักลงทุน คือรอ1.7 ล้านก็ขายทิ้งนะครับ หมายว่าตอนนี้คือต้นทุนอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้านนะครับ ต้นทุนท่านเข้าที่1.3 ล้าน แล้วท่านก็ไปรอขายทิ้งที่1.7 ล้านหรือ1.8 ล้านแถวนู้นนะครับ หรือท่านจะถือยาวเลยก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ ประเด็นก็คือว่าขอให้ซื้อต่ำๆเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นราคาที่เหมาะสมนะครับอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้านนะครับ ถือไปให้มันถึง1.7 ล้านให้ได้นะครับ เรา ก็พิจารณาจะขายทำกำไรหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ อันนี้เราก็บอกเอาไว้นะครับว่าต่อไป BCT นี่มันจะขึ้นไป1.7 ล้านครับ ตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin Dogecoin นี่ ยังคงเป็น sideway down นะครับ เนื่องจากว่าเขาขึ้นสูงสุดเรียบร้อยทีนี้ก็จะ sideway down ลงมาด้านล่างนะครับ แต่ราคาก็จะสวิงตัวบ้าง แต่ว่าก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ รอรับได้ที่ 3 3.6 3.7 นะครับ ตัวนี้ก็รอรับนะครับสำหรับ Dogecoin เนื่องจากว่าราคาเขาสวิงขึ้นไปสูงสุดเรียบร้อยนะครับอยู่ที่ 5 บาท 6 บาทนะครับ แล้วก็ sideway down ลงมานะครับ จังหวะก็คือ จังหวะเมื่อเข้าลงมาต่ำสุดที่ตรงนี้นะครับ ที่ 3 บาท 3.6 แล้วเขาก็ค่อยๆ สวิงตัวขึ้นไปใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ประมาณภายใน 3 อาทิตย์นะครับ เกือบเดือนหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆ sideway ลงมานะครับ ก็ sideway ลงมาก็จะประมาณสัก ประมาณเดือนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ก็ลงมา 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ ก็ภายใน 3 อาทิตย์ก็จะลงมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็รอรับ ที่ 3 กว่าๆแล้วก็มันก็สวิงขึ้นไปนะครับ ตัวถัดมานะครับตัว ZIL นะครับ ZIL ก็เป็นจังหวะ ยังคงเป็นขาลงแต่มีโอกาสดีขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่า MACD อยู่เหนือ Signal นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ MACD อยู่เหนือ Signal เมื่อเข้ามาชนตรงเส้น Signal นี้ก็จะมีโอกาสดีดสวิงตัวขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้พุ่งขึ้นไปนะครับที่ประมาณ 7 บาทนะครับยังไงซะตัว ZIL นี้ก็ มีโอกาสดีดขึ้นไปที่ 7 บาทนะครับ เพราะนั้น แถวๆนี้ท่านก็อาจจะรอลองรับแถวๆนี้ราคาก็จะสวิงตัวขึ้นไปครับ ก็เป็นจังหวะสวิงตัวกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านก็ถ้าเกิดท่านไม่รีบท่านก็ใจเย็นรอนิดหนึ่งนะครับรอให้เข้ามาที่ 3 บาท แล้วเขาก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือเขาลงมาต่ำสุดเขาก็จะค่อยๆสวิงตัวขึ้นไปตัวนี้ ZIL ตัวนี้ก็ดีนิดหนึ่งตรงที่ขาขึ้นเร็วมากนะครับ แต่เวลาลงนี่ก็จะค่อยๆลงมา ใช้เวลาประมาณเดือน 2 เดือนประมาณเดือนเดือนนิดๆนะครับ ก็จะลงมาที่จุดต่ำสุดนะครับ แล้วก็ขาขึ้นเขาก็จะขึ้นเร็วนะครับ เพราะฉะนั้น เล่นกำไรสั้นๆ นี่ก็ต้องเล่น ZIL ไว้นะครับ เนื่องจากว่าพอลงมาต่ำสุดเขาก็จะสวิงตัวขึ้นไป จากที่เขาเดินทางกว่าจะถึงด้านล่างนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ แต่เวลาเขาขึ้นไปนี่ก็ใช้เวลา 4-5 วัน พุ่งปุ๊ดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับตัว ZIL นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่ว่า มันเป็นยังไงนะครับเราลุงก็มาอธิบายให้ฟังส่วนที่จะรู้หรือว่า มองยังไงให้เห็นให้เหมือนลุงเห็นให้ไม่เหมือนให้เหมือนลุงเข้าใจ ก็ค่อยๆมาดูกันเรื่อยๆแล้วก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับฝึกฝนดูอ่านแนวโน้มอ่านวิธีการมันจะขึ้นยังไงมันจะลงยังไงนะครับก็ขอให้จับผิดจับถูกในการดูของลุงเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นตัวอ้างอิงนะครับว่าในอนาคตนั้นราคาจะเป็นยังไงนะครับยังไงก็ขอให้กดติดตามกันไว้นะครับกดถูกใจนิดนึงถ้าเกิดท่านคิดว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ